ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม เรากลับมาในครั้งนี้นะสำหรับเกม Black Desert Online ของเราอีกแล้ว เนื่องจากเกมของเรานั้นได้อัปเดตสิ่งที่เรียกว่า Hadum คาเมออนเข้ามาแล้ว วันนี้นะเราก็จะมาทำการมาลองฟาร์มสำหรับ Hadum ทุกจุดกันเลยดีกว่านะ ทุก <laughs> จุดคงไม่ไหวหรอกเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะเราจะพาทุกท่านมาทำการทดลองฟาร์มดูนะว่าที่จุดณตรงนี้หรือก็คือค่ายชาวนิวนั้นมันฟาร์มดีมากน้อยแค่ไหนกันเชียวและงานเทิร์นมันจะดีกว่าออกหรือเปล่า หรือมันจะดีกว่าเขต Hadum ยุคเก่าหรือเปล่านะสำหรับ Hadum คาเมออนยุคใหม่นะฮะก่อนที่เราจะฟาร์มกันนะเราจะมาทำการรู้จักกับจุดๆนี้ก่อนดีกว่านะครับว่าไอ้ค่ายชาวนิวเนี่ยมันฟาร์มแล้วมันมีอะไรบ้าง และตอนนี้ถ้าเกมก็ทำการอัปเดตให้เราสามารถดูของ drop ได้ง่ายๆแล้วเพียงแค่เอาเมาส์มาจิ้มแค่ตรงนี้ได้แล้ว โดยหลักๆนะสำหรับ Hadum คาเมออนจุดแรกนะค่ายชาวนิวหลักๆก็จะมีนี่เลย อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็น buff เงินหลักๆของการฟาร์ม Hadum นะคาเมออนเนี่ยจะมาจากอันนี้ นี่ชิ้นส่วนพลังคุ้มครองหรือก็คือเขาเรียกว่า add on หรอวะจำไม่ได้ก็คือเอาไว้ใส่เบลหรือใส่หินตรงกลางตัว มันก็จะได้ buff เป็นพลังป้องกันบวก2ลดความเสียหาย monster ลบ1%แล้วก็ต้านทานบวกอีก2%อันนี้เป็นเงินหลักแล้วก็เป็นอันนี้สะเก็ดสุริยาแผดเผา เป็นเงินหลักแล้วก็จะมีอันนี้พระเรือแห่งความสิ้นหวังอันนี้ก็เป็นเงินหลักขยะมี2อันนะมีอันละ17,000กับ15,000แล้วก็มีร่องรอยสู่สวรรค์ซึ่งอันนี้น่าจะขายได้ราคาดีอยู่ เพราะว่าคนใช้เยอะก็มีอันนี้โอเค ซึ่งก็ที่นี่ก็อาจจะเป็นที่แรกที่เรามาลองฟาร์มดูนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายสุดแล้วเพราะมันใช้ AP แค่ 270 ส่วน DP เนี่ย 330 แต่ผมแนะนำนะว่าไอ้ DP 330 เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เอาขึ้นมาสัก 345 แล้วค่อยมาฟาร์ม อาจจะดีกว่า ส่วน AP ที่มันตั้งไว้ 270 เนี่ย ก็แนะนำว่าเอา 28 มาดีกว่านะ 27 มันก็ยังดูช้าไปนะ เพราะมอนที่นี่ค่อนข้างถึก แล้วก็สำหรับใครที่จะมาฟาร์มที่นี่นะ ผมแนะนำเลยว่าให้มารับ quest ที่ NPC คนนี้ด้วยนะ นี่ตรง node ก็คือจิ้มมาตรงนี้เลยเนี่ย กดเนี่ย กดเปิดแมปมาแล้วก็กดคลิกขวาจิ้มมาที่ node เลย มันก็จะล็อกมาหาคนนี้ โดยเนี่ยมันจะมี quest รายวันอยู่3 quest นะ ก็มันจะมี quest พิเศษอีกอันนึงเป็น quest ที่แบบเป็น quest ลับของที่นี่ มันก็จะให้อันนี้มาแหละที่ผมรับมาเนี่ยไอ้สเก็ตสุริยาแผดเผาเนี่ยจะได้มา 20 อันฟรีๆเลย โดยที่ว่าเราแค่มาคุยเฉยๆ แล้วก็ถ้าใครสงสัยนะฮะว่าไอ้นี่มันคืออะไร มันคล้ายๆเด็กเกาะเบาะนะ ถ้าคุณเล่นเครื่องคุณอ่ะมันจะไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้หรอก อันนี้ผมปรับภาพให้มันต่ำไว้ มันจะได้ไม่ lag เฉยๆ มันจะเป็นรูปทรงเขาเรียกว่าทรงคริสตัลมั้ง คือถ้าเรายิ่งเราฆ่ามาเยอะเนี่ยมันจะมีโอกาสระเบิดบุ้มแล้วก็จะได้ buff เป็น buff โจมตี monster ประมาณนี้ มาลุยกันเลยดีกว่า Let's get started แบบจะมาเริ่มจากการลองตีรถกันก่อนนะนี่คือ mini boss ของมันวิธีการฟาร์มนะฮะ ให้เราอัด mini boss ก่อนเลย ที่นี่ฟาร์มไม่ยากมันก็เหมือนมอนธรรมดา มันไม่ได้มีอะไรพิเศษอยู่แล้ว แต่ผมแนะนำนะว่าให้ไปแลก buff โบสที่คาเฟออนก่อนนะถ้าจะมาฟาร์มจริงๆอะมารับได้นี่เมื่อเราตีรถไปเกือบนิดนึงนะครับรถมันก็จะเริ่มติดไฟนะ นี่พอเราติดไฟปุ๊บมันก็จะระเบิด พอเราระเบิดปุ๊บมันจะขึ้นเลยไหมเมื่อคอยไปแล้วถูกทำลายเราทันนิวที่กดคืออาวุธจะพุ่งตัวขึ้นมา หรือก็คือมันจะเกิดขึ้นมาอย่างนี้เยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยนี่ เพราะงั้นก็รีบๆฆ่าก่อนที่ธงเราจะแตกใช่ไหมเราต้องมาปกป้องธง ยิ่งเรากันธงไม่ให้แตกได้เราก็จะได้ buff เป็นตี monster แรงขึ้นประมาณนี้ นี่เมื่อเราฟาร์มมาสักพักหนึ่งเราก็จะเจอสิ่งที่เรียกว่า mini boss นะฮะซึ่งไม่รู้มันเกิดมาได้ยังไงอยู่ๆมันขึ้นแล้วมันเกิด ก็แนะนำนะครับว่าถ้าเราเจอ mini boss ให้เปิดอากิตฆ่ามันนะเมื่อเราฆ่าบอสเสร็จกูได้อะไรวะก็ไม่ได้อะไรซะหน่อย ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่เมื่อเราตีไปสักพักหนึ่งมันจะมีมินิเกมขึ้นละมันจะเป็นแบบ หอคอยมันจะเรียกร้องให้เรามาปกป้องแล้วมันก็จะมีไอตัวรถออกมาแบบนี้ ซึ่งมันจะขึ้นเป็นข้อความตรงกลางหน้าจอเลยแต่น่าเสียดาย อัดไม่ทัน ไม่เป็นไร เรามีหน้าที่แค่ปกป้องเสานี่ลืมบอกเวลาเราปกป้องธงได้เนี่ยไหมเราก็จะได้ buff ใหม่อีกหนึ่ง buff อันนี้เป็นพลังแห่งคาเพออนบวกพลังโจมตี monster บวก10ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกน้อยชิบหาย เอาแล้วเอาแล้วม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 าแล้วสิ่งที่เรียกว่า พลังกำลังจะระเบิดแล้วแล้วมันดังห้องไหลได้หลังเข้ามาในมากยิ่งขึ้นนี่ มันจะเกิดการระเบิดแล้วตรงนี้อ๋อมันจะเป็นการ นี่เราจะได้ขยะชิ้นแบบราคาแพงเพิ่มขึ้นเมื่อเข้าโหมดอันนี้แนะนำว่าถ้าใครมีอากิจังหวะนี้ก็เอาอากิเปิดเลยก็ได้นะเพราะว่าขยะมันแพงลาก่อน อ๋อเข้าใจละไอ้ลูกอันนี้มันไม่ใช่เป็นไม่ได้ให้ buff แล้วได้อะไรมาเนี่ย อ๋อความมืดครอบงำคือมันจะเปลี่ยนเป็น เขาเรียกว่าสร้างอาณาเขตในการเสก monster แบบเมื่อกี้ที่ออกมาเลยนะน้ำทิพย์อะไรเนี่ยทำให้เราตี monster แรงขึ้นนะตั้ง5นาที นี่ดูดิแรงขึ้นเยอะเลยมาเราฟาร์มครบ1ชั่วโมงแล้วเรามาสรุปเป็ดเสร็จกันดีกว่านะฮะว่าเราได้อะไรกันบ้างใน1ชั่วโมงนี้ โดยอย่างแรกฮะเราได้ขยะมาทั้งหมด 8,232 ชิ้นซึ่งผมพูดที่คำเลยนะครับว่าขยะแค่นี้บอกเลยว่าน้อยชิบหาย น้อยแบบน้อยจัดๆโดยราคาขยะแค่ 17,000 แต่ ชั่วโมงนึงเนี่ยฟาร์มได้แค่ 8,200 เนี่ยคือน้อยน้อยเฮียเลยครับผมอันนี้เป็นขยะยาเงามืดได้มาอีก200ชิ้นซึ่งก็นิดเดียวแล้วก็มีสะเก็ดสุริยาแผดเผาอีก9ก้อนโดยลมหายใจที่ถูกครอบงำอันนี้นะเราสามารถเอาไปผลิตแปรธาตุกับยาบ้าคลั่งได้นะมันก็จะเป็น ยาบ้าคลั่งที่ถูกครอบงำโดยขยะเนี่ยชั่วโมงนี้ได้มาประมาณทั้งหมดนะ150 M นะรวม2อันนี้แล้วซึ่งถ้าถามว่ามันเยอะไหมตอบเลยว่าน้อยจะจัดชั่วโมงนึงขยะได้แค่ 150M เนี่ยถือว่าเป็นแบบเบสพื้นฐานที่ต่ำแบบต่ำมากๆซึ่งอันนี้ผมเข้าใจเลยว่ามันเป็นปัญหาสำหรับฮาดุมคาเฟออนนะสำหรับจุดเนี่ยชาวนิวอ่ะซึ่งราคาตอนนี้นะสำหรับสเกตสุริยาแผดเผาเนี่ย ราคามันอยู่ที่ ก้อนละ 20M นะคิดง่ายๆก็ก้อนละ 19M ก็ได้เพราะหักภาษีเราได้มา9ก้อนอ่ะอันเนี้ยก็ 200M โดยประมาณ ตีลงไปลดลงเหลืออยู่ทั้งหมด 180M อะ180 บวกกับอันนี้อีก 150 130 ก็ได้ 310M นี่ 310M บวกกับอีกนี้ก็ประมาณ 400M 400M บวกๆนะตอนนี้ได้ 400M บวกๆละ บวกอันนี้โอเคก็ประมาณ 450M นะโดยประมาณสำหรับชั่วโมงนี้ถ้าถามว่ามันเยอะไหมก็เอาจริงมันเยอะนะแต่ว่ามันเป็นข้อเสียนะถ้าสมมติว่าไอหิน2อันเนี่ยราคามัน drop ลงเมื่อไหร่นะหรือราคามันตกลงเมื่อไหร่ความชิบหายจะมาเยือนเลยมันไม่เหมือนกับตอนที่เราฟาร์ม Hadum ของเขตไฮเดลนะที่ว่ามันเป็นเงิน pure ๆจากขยะเลยก็คือต่อให้ราคาของราคามันตกเนี่ย ยังไงเงินมันก็ยังได้โอเคต่อชั่วโมงเรื่อยๆแต่ที่เนี่ย 70% สำหรับการฟาร์มที่เนี่ยมาจากของ drop ทั้งนั้นเลยก็คือมาจากอันนี้ผลึกแห่งความสิ้นหวังก็มีสะเก็ดสุริยาแผดเผา ข้อสรุปสำหรับที่นี่นะสำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมคนเดียวนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้คิดว่าไงแต่ผมรู้สึกว่าที่เนี่ยถ้าจะมาฟาร์มเน้นแบบเงินต่อชั่วโมงแบบจริงจังเนี่ยอาจจะยากไปหน่อยอันเนี้ยมันค่อนข้างที่ต้องใช้ดวงในระดับหนึ่งก็คือต้องเน้นให้หินไอ้สองอันนั้นมันออกถึงเราจะรวยคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ไปด้วยนะฮะตามสูตรเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย